ดีครับ เหี้ยเอ้ยข้างหลังยิง
พี่
ตาย จ้าพี่ไม่มียาจ้ะ เกียร์ปืนที่อะไรนี่
พี่พีคอยู่ไหนอะ
ชั้นสองค่ะ
ข้างล่าง มันมีข้างบนน่ากลัว
ปืนพี่ก็น่ากลัวโพด ขอแล้วกันอันตรายอยู่กับพี่อะ ข้างล่างมี หนูอยู่ไหนอะคะ ชั้นเดิมเหรอ
ข้างบนค่ะ ใช่ มันมีคนอยู่บนนั้น บนสุด
มันรู้หนูไหมนี่
ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่ารู้ไหม มันมีคนโดดไปหามัน มันน่าจะโฟกัสอยู่ อ้าวมันไปไหนแล้ว
ดาดฟ้าไม่มีละน่าจะลงฝั่งซ้ายค่ะ นี่ฝั่งซ้ายจริงด้วย มันเห็นพี่วะ มีตัวกำลังเดินไถขึ้นมานะตัวหนึ่ง
ไปค่ะ
ตัวชิดตัวหนึ่ง สวยครับ มาชั้นนี้ต้องมีอีก
ไอ้เตยยิงกันตรงไหน
เห็นดังตื้อแล้ว
มันมีคนเรียกอันนี้
อ๋อเรียกอยู่เหรอครับมันเลยดังตื้อเลย โอ้โหสมกลืมเลย
ตรงนี้เนาะ
ใช่ครับคนเก่ง
หุ่นยนต์แนวบ้านสั่น
ตามตัวหนูให้เฮ้ย อ๋อข้างล่าง
เฮ้ย พี่พีคหนูโดนใครยิงไม่รู้
รอดไหม โดนในข้างในเนี่ยครับที่มันเหลืออีกตัวนึง
โอเค
หนูรอดไหม รอดนะ
รอดอยู่ แต่ไม่มีที่ชุบตัวเองนะ มันอยู่ตรงนี้ค่ะ
อ๋อ
Watch out!
มันวิ่ง
จุดครับ หนูสอยก็ไปลึกๆหน่อยก็ได้จะบินขึ้นไป นี่มีวัดวิ่งมาตัวนึงนั่นมากิ้งดูเลย ว่ะ
Thank you.
มีค่ะ เอายิงไม่โดนเลย
ขึ้นเรียกหุ่นยนต์มาแล้ว ขึ้นไปแล้วด้วยไม่ได้เรียกอย่างเดียว
โอ้มันขึ้นหุ่นยนต์ไปแล้ว
มันจะโดดมาทับหัวเราดิหนู
นั่นดิ หนูต้องลงไปหาปืนละ ตอนเนี้ย หนูไม่มีของ
มาเลยจ้าให้มาเลยจ้า มงแล้วมงแล้ว
กระสุนหมดแบบเกลี้ยง
เล่นในห้องนี้ได้นะหนูเนี่ยห้องเล็กๆแบบเนี้ย ตรงนั้นมันเดินน่าจะเดินเข้าได้อยู่มั้ง มีสี่คนแล้วนะตอนนี้ สวัสดีครับเจสวัสดีครับเป็นใหม่หนุ่มไหมครับสนุกมากเลยครับ
อันนี้พูดจริงปะ
แอดใหม่มันดอกแล้ว โมโนโทนไง เป็นว่าอะไร เสียงพี่ดูสนุกไหม สนุกอยู่นะ
สนุกสนุก
สนุกชะมัดเลย สนุกจนอยากไปเล่นอีเวนต์ใหม่แล้วอะ เจอ
สู้ๆค่ะ ยิงเลย <laughs> ยิงเลย
ตัวของบนยังอยู่นะ
หนูไม่อยากออกไปแล้วเออ
ก็เสียวเสียวหนูโดนอยู่
<laughs>
ดื้อไปเลยเด็กคนนี้
ไม่อยาก
น็อกละ น่าจะโดนลากเลยน็อกตรงนั้นน่ะ ประเด็น ตายแล้วครับที่ซ้ำแล้ว
เอาเก็บผิด
เออ เป็นพี่ก็ขาเขอหักหมดแล้วมั้ง
หนูก็ชิลไงจัง ไอติมที่เธอยิ้มก็ละลาย แล้วพี่พีก็คือแบบว่าซัดดีบีทคนเดียวไม่เรียกใคร ใช่ คุณพี่เขายิงเรา เอาอยู่ใกล้ๆด้วยนะ
โอ้เหี้ย
เมื่อกี้ตรงไหนนะคะ หนูก็ลืมละ
อืม อ่า
มันเปลี่ยนเหรอคะเปเตอร์จำไม่ได้ แต่ก็รู้สึกว่าเปลี่ยน พี่พิงค์เหมือนสะดุดล้มปะ
อืมถ้ามันเปลี่ยน แต่มันเร็วขึ้นนะนี่ แต่ทำไมทำไมมัน drop ไม่ได้นี่
ทำอะไร
มันจะ drop ไอ้เหี้ยละ
ใจไอ้บ้าเอ้
ทำไมกดนอนแล้วมันไม่นอนเหรอแต่ไม่ได้ขอบคุณนะครับอยู่มีนะต่อยก็หลุดเอ่อ
ย
ได้ต่อยก็หลุดแล้วมันคือมันยังไงอ่ะก็มันก็แล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่จังหวะด้วยปะ บางทีก็ต่อยบางทีก็หยิบปืนขึ้นมาเลยอะไรเงี้ย
วิดพื้น <laughs> เป็นไรกัน <laughs> อะไรก็ทดสอบท่า
ขอบคุณคุณเป็ดนะครับ ใจส้มหนึ่งดวงขอบคุณครับ
<laughs> วะ
ทำไมวะ พี่จะยิงฟรีกันอย่างเดียวเลยเหรอ
นั่นดิ
จิตใจคุณพี่เนี่ยอ่อนแอมากเลยนะเนี่ย ขนาดยิงฟรีคุณพี่ยังปล่อยให้ผมรอด
เพื่อนเขาแน่เลยอะเมื่อกี้เขายังน็อก เรียกเขาสโมกค่ะ หรือว่าพี่พิก
เอาค่ะ ยิงแม่งสองร้อยห้าสิบเมตรเนี่ย
สวยครับ ดีครับสวัสดีกีด หุ่นเล็กกับใหญ่ความถึกเท่ากันไหม แล้วก็ถามความรู้ซะด้วยเลย พี่พีคเท่ากันไหมคะ
เล็กกับใหญ่น่าจะเท่ากันแหละมั้งครับมั้งนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมยังไม่เคยลอง
คือแบบ จะบอกว่าอีเวนต์เนี้ยเป็น เป็นเขาเรียกว่าไม่มี
ยังไม่ได้แบบ
feel ที่จะแบบศึกษาอะไรมันเลยอ่ะจริงๆนะ มันท้ออ่ะทุกคน
ยังไม่ได้วิจงวิจัยอะไรเลยครับ
ใช่ กี่แม็กถึงร่วงโอ้โห
แค่มีแค่วันแรกวันแรกที่คนดูเห็นนั่นแหละว่าผมดูว่าตรงไหนมุมยังไงตรงไหนมีมุมอะไรบ้างที่ผมเดินฟาร์มนั่นแหละแค่นั้นเองหลังจากนั้นไม่รู้เรื่องเลยเลย
แต่จำได้ว่ายิงมาเยอะอยู่ ท่านี้แต่ก่อนถือ ดี เอ็ม อาร์กับร้อยนะถึงจะบอกแบบนี้
ไม่รู้เลย
อ๋อ กลายเป็นหมอแบบนี้ทุกคืนเงี้ยเหรอคะ อ๋อเฮ้ย
โอ้ยรถ
ไปด้วย เออ เราซื้อของในนี้เลยได้ไหมอะไม่ได้ ไม่ได้หรอ
ไม่รู้สิครับ รู้สิ่งด้วย เงินแก้ปัญหาได้ทุกอย่างครับผมมีเงิน
รู้จริง
ซื้อได้ทุกอย่าง
เอฟ ซี เอฟ ซีเอฟ ซี Hi
เป็นไงล่ะแม่งซื้อรถขายของยังซื้อได้ขอบคุณคุณขวัญนะครับใจส้มหนึ่งดวงขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นสลิงแล้วกัน
ใช้ชีวิตแบบ slow life เอ๋เราช้าเหลือเกิน ขึ้นยังไงวะทุกคน
กดค้างค่ะ กดที่ขึ้นค้าง มันจะค่อยๆลอยขึ้นมา ไล่ยิงกันอยู่นู่นเนี่ย
เออ
อืมเมื่อไหร่ตาย
แล้วอะไรวิ่งไล่กันเหมือนเด็กเลยอะดูดีเหมือนเด็กวิ่งเล่นอะอ๋อใครอยู่ข้างล่าง
เด็กไม่มีหัวด้วย
<laughs>
พี่พี่บิ๊กพี่เบิ้ม
Their vehicle is smoking.
พี่เบิ้มมีที่ชุบตัวเองด้วยพี่เบิ้ม
สวยครับ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อ้าว
พี่อยู่โน้นอยู่โน้นเรียบร้อยหนูตาย สิ้นชีพเกิดไม่ทัน แล้วทำไมตอนมีเกิดมันไม่ให้ มันไม่ให้ตาย มันมีเพื่อนนะ ดีฮะคุณสวัสดีครับคุณเลิฟลี
มีคนไปชุบตัวเองอีก
ใจตรงกับพีคด้วยตอนร้องเพลงคู่ครองอ่ะ ร้องพร้อมกันเฉยว้าวสุดยอดครับ
เฮ้ยเฮ้ยตาย
ตามมาเลยพี่พีคพี่พีคมัน
จะชุบตัวเองอะดิ
จะชุบตัวเอง
แน่นอนล่ะค่ะ
มันนิ่งเลยนะ นิ่งเลยนะชุบตัวเองอะเล่นยังไงเนาะแผนนี้นั่นน่ะสิเล่นยังไงให้ให้เหลือรอดชีวิตไปจนสุดท้าย พี่พีคหล่อสุดแล้วค่ะ
เดี๋ยวมึงใครเนี่ย
จ้าเฮ้ยโอ้ยร้อนเราจะง่วงแบบนี้ไม่ได้ไม่งั้นเราจะทำงานไม่ได้
จะตายก็ชุบได้อีก
ไอพ่นใช้ไงครับ ไอพ่นกดกดเลื่อนเฉยๆเลยครับ กดเดินอ่ะ มันก็จะลอยไปแล้วก็ กดตัวที่มันพุ่งมันก็จะขึ้นข้างบน ตาช้ำหมดแล้วตาพี่นิ้งหนูไม่ไหวแล้วอ่ะ
กายยังอะคะ
<laughs> มันท้อเนาะ
ลูกไฟ
เนาะคุณเจเนาะ <laughs> ท้อมาก <laughs>
ยิงแล้วหนี
เออ แต่พี่พีคก็ยังเล่นได้นะเอาจริงอะ
เล่นก็เล่นได้หมดแหละครับเก่งอยู่แล้ว
โอ้
Fall back.
เกมมันก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับ แค่นู่นนี่นั่นมาเพิ่ม พื้นฐานเหมือนเดิมสวัสดีครับน้องทิวเดย์ดีน้องวิวันไหนเรื่องไงสนุกครับ
ไม่ชอบเลย
พี่มาหาคำตอบเหมือนกัน สอบถามครับตอนนี้ทำเสียยาเทสได้ครับผมน่าจะได้เลยครับผมไม่ได้เข้าไปดูเลย
หาคำตอบอยู่ครับ ครับ
อยู่ในอีเวนต์เนี่ยกูจะดูยังไง
ดูดิ ของพี่พีคตั้งหกสิบเจ็ดแล้ว
โอ้ไม่ ไม่อยู่ในอีเวนต์แล้วก็ไม่บอกกูด้วย
ไปยิงตอนไหนวะหนูเพิ่งจะสิบสามจีบผมหนูก็อีก็แบบ
บ้านหรู
จีบพี่พีคหน่อยครับฮะ
บ้านหรู
จีบพี่พีคหน่อย
ต้องจีบครับแต่งเลย
เชื่อไหมถ้าเกิดว่าแบบว่า ถ้าเกิดว่าจีบพี่พีคอะพี่พีคจะต้อง จะต้องแบบจะต้องกลัวแน่เลยอะแบบ <laughs>
กลัวอะไร
ไม่รู้อะก็แบบ ตรงนี้มันแบบแอบอะอะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงพี่กลัวหนูหรือหนูกลัวพี่
จังหวะนี้ต้องสามสิบคิวแล้วพี่พีค พี่อยากกลัวหนูไง
ก็ไม่รู้ครับ
แบบน้องเบสอย่าทำแบบนี้อย่างนี้เลยอะ
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยอย่าทำแบบนั้น
<laughs>
ของกูอีหนู นั่นไง กูบอกว่าไงบอกว่าของกู แม่งเดี๋ยวยิงได้ไหมวะ
จีบผมหนุกกว่าจริงๆอันไหนก็หนุกกว่าพูดเลย <laughs> อันไหนก็หนุกกว่า สวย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 
ขอโทษครับ
อุ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บ
ผมคิดผิดไปแล้วพี่
ขอ
ถือสัตว์มึงเอาไว้ก่อนเลยตรงคนเยอะกว่า มึงเอาไหม เอาไว้ก่อนแล้วกัน
ขอโทษที่ทำเธอเสียใจ
ว่าตรงนู้นหมดตี้เลยเหรอ โอ้แย่ว่ะ
จะร้องไห้ ไม่ทำไมไม่ได้เล่นจริงจังสตาร์เลยอะ เล่นเราก็ตุยเล่นเราก็ตุยอ่ะ โอ้โอ้โอ้คมคมคม
คุณพี่อยากเก่งแต่ยิงฟรีได้ไหมเนี่ย ผมไม่ชอบเลยว่ะ พอจะวัดก็ไม่เล่นด้วย กูจะไปทำเกมก็ไม่ให้กูทำ กวนตีนกันชัดๆ พอกูก็จะแตกแม่จะอะไรกับกูนักหนา นี่เนี่ยตีนเต็มเลยนี่ โอ้โหแล้วกูขึ้นไงล่ะครับคุณพี่ เนี่ยดูดิ ดูแก๊งมะขามป้อมนี่ดิ
เอ๊ะเขาชอบชุบตัวเองกันอ่ะ อื
เดี๋ยวนู่นยิงกูอีก
ม
มึงรอก่อนมึงได้ตายอยู่แล้วแหละไอ้ตายมึงได้ตายอยู่แล้วแต่มึงรอแป๊บนึง
สวยครับ ตัวแรกมีที่ชุบตัวเอง เป็นคนกลางนี่ลำบากนะโดนทั้งหน้าทั้งหลัง จังหวะนี้คือโดนแค่นิดเดียวก็ ก็ท้อ โดนแค่คนเดียวก็ล้มแล้วอะตอนเนี้ย
ขอเกาะใหม่น้อย
สวยเหลืออีกสองคนเอง ตรงเมื่อกี้แน่เลย
เอออย่างบนละ มองตรงไหนก็ไม่รู้ ผมมีส่วนร่วมด้วย ข้างบนน่าจะยิงซ้ายเนาะ เก็บคิวซ้ายก่อนแล้วกัน ซ้ายก็ไม่มีที่ชุบละ ไม่ได้วะ ซ้ายน็อกที่ไหนวะ
มันกินไก่แล้วใช่แค่นี้ชุบเพื่อนยังไงเหรอครับถ้าเกิดเพื่อนตาย
ขึ้นไปไหน เดี๋ยวครับพี่ อ๋อคุณพี่คุณพี่ไปกินอะไรมา คนหนึ่งอ่ะคนหนึ่งอยู่ซ้ายเหรอ เมื่อกี้ใครมันยิงไข่น็อกว่าลืมว่ะ เมื่อกี้ใครยิงไข่น็อกว่าผมยิงตัวที่เพิ่งลุกมาหรือว่าผมยิงตัวที่ยิงเขาอะ คนดู ผมลืมบอกผมทีเฮลมีพีรี ผมยิงคนยิงหรือว่าผมยิงคนน็อก นอนอยู่เห็นละ โรโรโร โร โร
Q Q
เอ
Q Q Q.
No kill, no kill, no kill, no kill. You kill me, you kill me, okay? You kill me, okay?
Sure?
No sure.
Yes, nice.
ชัวร์ไม่ชัวร์ <laughs> ตามนั้น เออ ตามนั้น